วันนี้ได้หอยหอมมานะคะ พี่น้องจ้า ได้มาครึ่งกระอย่างเลยค่ะทุกคนจ้าวันนี้เราจะมาต้มกันนะคะ ตั้งหม้อไว้เลยค่ะ ใส่ใบมะขาม ใส่ใบส้มลมนะคะ ผักส้มจ้ะ แล้วก็ลวกปลาแดกปลาร้าใส่จ้ะ ต้องลวกนะคะทางนี้ มันจะได้เข้มข้นได้แบบน้ำเนื้อของปลาร้าด้วยอะค่ะ เนื้อที่อยู่ในตัวปลาร้าจ้ะ เอาจนเหลือแต่กลางค่ะ บ่ต้องใส่อันตอง เอาถ้วยน้อยๆนี่ก็โอเคแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่เกลือชูรสน้ำปลาจักหน่อยค่ะ พอได้มีรสชาติจักหน่อยนะคะบ่เน้นปรุงเข้มข้นนะคะ เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแจ่วไว้จำอยู่แล้วจ้ะ เฮาสิไปเน้นที่แจ่วนะคะ ความนัวความแซ่บ โอเค น้ำเดือดแล้วเฮาก็ใส่หอยลงไปเลยจ้าทุกคน ค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้มันกระจายกัน ความร้อนจึงสิได้เข้าถึงทุกหน่วยเนาะค่ะ แล้วก็กึดฝาไว้ค่ะ เอ่อ เอาหาอะไรมาปิดไว้นะคะ ด้านบนจะได้สุกด้วย รอสักพักค่ะ แต่อย่าต้มหึงเด้อค่ะทุกคนจ้ะ สักพักกะว่าน้ำเดือดจักหน่อยค่ะ ประมาณ สองสาม นาทีมาเปิดเบิ่งค่ะ ถ้าปากเพิ่นอาแล้วแปลว่าโอเคสุกหมดแล้วจ้ะ ก้นเพิ่นก็สิหลุดออกจากอันตัวเปลือกหอยค่ะ แล้วเราก็ลองแกะเบิ่งค่ะ แกะเบิ่งว่าอันมันจิ้มได้แล้วหรือยังแบบนี้นะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราต้มหึงมันสิจ่อย จ่อยแล้วมันสิเหนียว มันสิบ่แซ่บจ้ะ เห็นบ่คะ แกะแล้วประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย ไม่ไม่เหี่ยวนะคะ แต่แนวหอยคืออาจสิมีหน่วยจ่อย หน่วยอันอวบ หน่วยอ้วนนะจ๊ะ อันนี้คือธรรมดานะคะ บ่ถือว่าอวบ บ่ถือว่าใหญ่ แล้วก็บ่ถือว่าจ่อยจ้ะ ต้มก็สิพอดี หอยอันนี้ค่ะหอมหอมได้ค่ะทุกคน เขาเอิ้นหอยหอมจ้ะอยู่บ้านนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ บางคนอาจสิบ่คิดว่ามันเป็นกลิ่นหอมดอก แต่ว่ามันเป็นกลิ่นของหอยชนิดนี้นะจ๊ะ ทีนี้เราก็ตักเลยนะคะทุกคน ตักเลยจ้า เต็มถ้วยใหญ่อันเนี้ยจ้ะ กะละมังน้อยนึงพู้นแล้วค่ะ อันนี้ยังต้มบ่หมดนะคะ ยังอยู่ในถาดอีกนะคะ เป็นบางส่วน อันนั้นจะไว้ต้มไว้อันก้อยแล้วก็แกงอีกเทื่อนึงจ้ะ นี่ โอเคค่ะทุกคน มากินนำกันจ้ะบาดนี้ไปเฮ็ดแจ่วใส่ปลาร้าแซ่บๆ ผสมด้วยน้ำต้มของเฮา เพราะมันจะมีอันรสเปรี้ยวของน้ำต้มเนาะจ้ะ เอามาผสมกับแจ่ว โอ้ยนัวขนาดค่ะ แซ่บๆนำกันจ้า ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ